ท่านทั้งหลาย ที่มีรายชื่ออยู่ณบริเวณนี้ ได้โปรดพิจารณา สิ่งที่ข้าพเจ้า จะบรรยายดังต่อไปนี้ การที่ทุกข์เกิดขึ้น เพราะอาศัยปัจจัยเนื่องกันมาเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารจึงมี เพราะสังขารเป็นปัจจัยวิญญาณจึงมี เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยนามรูปจึงมีเพราะนามรูปเป็นปัจจัยสลายตนะจึงมี เพราะสลายตนะเป็นปัจจัยผัสสะจึงมี เพราะผัสสะเป็นปัจจัย เวทนาจึงมี เพราะเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาจึงมีเพราะตัณหาเป็นปัจจัยอุปทานจึงมี เพราะอุปทานเป็นปัจจัยภพจึงมีเพราะภพเป็นปัจจัยชาติจึงมี เพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะจึงมี ความเกิดขึ้นแห่งกองสังขารทั้งปวงนี้จึงมี และความทุกข์จะดับไปได้ เพราะดับชาติ ชาติจะดับได้เพราะดับภพ ภพจะดับได้เพราะดับอุปทาน อุปทานจะดับได้เพราะดับตัณหา ตัณหาจะดับได้เพราะดับเวทนา เวทนาจะดับได้เพราะดับผัสสะ ผัสสะจะดับได้เพราะดับอายตนะ อายตนะจะดับได้เพราะดับนามรูปนามรูปจะดับไปได้เพราะดับวิญญาณ วิญญาณจะดับไปได้เพราะดับสังขาร สังขารจะดับไปได้เพราะดับอวิชชา เมื่อท่านทั้งหลาย ได้ใคร่ครวญองค์ธรรมนี้เข้าใจแล้วกายพลังของท่าน ละเอียดขึ้นตามลำดับเมื่อรูปนามท่านบางลงความทุกข์ของท่านจะเบาบางลงและมันเป็นดังนี้เทอญ ท่านทั้งหลาย ที่มีรายชื่ออยู่ณบริเวณนี้ ได้โปรดพิจารณา สิ่งที่ข้าพเจ้า จะบรรยายดังต่อไปนี้การที่ทุกข์เกิดขึ้น เพราะอาศัยปัจจัยเนื่องกันมาเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารจึงมี เพราะสังขารเป็นปัจจัยวิญญาณจึงมี เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยนามรูปจึงมีเพราะนามรูปเป็นปัจจัยสลายตนะจึงมี เพราะสลายตนะเป็นปัจจัยผัสสะจึงมี เพราะผัสสะเป็นปัจจัย เวทนาจึงมี เพราะเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาจึงมีเพราะตัณหาเป็นปัจจัยอุปทานจึงมี เพราะอุปทานเป็นปัจจัยภพจึงมีเพราะภพเป็นปัจจัยชาติจึงมี เพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะจึงมี ความเกิดขึ้นแห่งกองสังขารทั้งปวงนี้จึงมี และความทุกข์จะดับไปได้ เพราะดับชาติ ชาติจะดับได้เพราะดับภพ ภพจะดับได้เพราะดับอุปทาน อุปทานจะดับได้เพราะดับตัณหา ตัณหาจะดับได้เพราะดับเวทนา เวทนาจะดับได้เพราะดับผัสสะ ผัสสะจะดับได้เพราะดับอายตนะ อายตนะจะดับได้เพราะดับนามรูป นามรูปจะดับไปได้เพราะดับวิญญาณ วิญญาณจะดับไปได้เพราะดับสังขาร สังขารจะดับไปได้เพราะดับอวิชชา เมื่อท่านทั้งหลาย ได้ใคร่ครวญองค์ธรรมนี้เข้าใจแล้วกายพลังของท่านละเอียดขึ้นตามลำดับเมื่อรูปนามท่านบางลงความทุกข์ของท่านจะเบาบางลงและมันเป็นดังนี้เทอญ ท่านทั้งหลาย ที่มีรายชื่ออยู่ณบริเวณนี้ ได้โปรดพิจารณา สิ่งที่ข้าพเจ้า จะบรรยายดังต่อไปนี้การที่ทุกข์เกิดขึ้น เพราะอาศัยปัจจัยเนื่องกันมาเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารจึงมี เพราะสังขารเป็นปัจจัยวิญญาณจึงมี เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยนามรูปจึงมีเพราะนามรูปเป็นปัจจัยสลายตนะจึงมี เพราะสลายตนะเป็นปัจจัยผัสสะจึงมี เพราะผัสสะเป็นปัจจัย เวทนาจึงมี เพราะเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาจึงมีเพราะตัณหาเป็นปัจจัยอุปทานจึงมี เพราะอุปทานเป็นปัจจัยภพจึงมีเพราะภพเป็นปัจจัยชาติจึงมี เพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะจึงมี ความเกิดขึ้นแห่งกองสังขารทั้งปวงนี้จึงมี และความทุกข์จะดับไปได้ เพราะดับชาติ ชาติจะดับได้เพราะดับภพ ภพจะดับได้เพราะดับอุปทาน อุปทานจะดับได้เพราะดับตัณหา ตัณหาจะดับได้เพราะดับเวทนา เวทนาจะดับได้เพราะดับผัสสะ ผัสสะจะดับได้เพราะดับอายตนะ อายตนะจะดับได้เพราะดับนามรูป นามรูปจะดับไปได้เพราะดับวิญญาณ วิญญาณจะดับไปได้เพราะดับสังขาร สังขารจะดับไปได้เพราะดับอวิชชา เมื่อท่านทั้งหลาย ได้ใคร่ครวญองค์ธรรมนี้เข้าใจแล้วกายพลังของท่าน ละเอียดขึ้นตามลำดับเมื่อรูปนามท่านบางลงความทุกข์ของท่านจะเบาบางลงและมันเป็นดังนี้เทอญ ท่านทั้งหลาย ที่มีรายชื่ออยู่ณบริเวณนี้ ได้โปรดพิจารณา สิ่งที่ข้าพเจ้า จะบรรยายดังต่อไปนี้การที่ทุกข์เกิดขึ้น เพราะอาศัยปัจจัยเนื่องกันมาเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารจึงมี เพราะสังขารเป็นปัจจัยวิญญาณจึงมี เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยนามรูปจึงมีเพราะนามรูปเป็นปัจจัยสลายตนะจึงมี เพราะสลายตนะเป็นปัจจัยผัสสะจึงมี เพราะผัสสะเป็นปัจจัย เวทนาจึงมี เพราะเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาจึงมีเพราะตัณหาเป็นปัจจัยอุปทานจึงมี เพราะอุปทานเป็นปัจจัยภพจึงมีเพราะภพเป็นปัจจัยชาติจึงมี เพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะจึงมี ความเกิดขึ้นแห่งกองสังขารทั้งปวงนี้จึงมี และความทุกข์จะดับไปได้ เพราะดับชาติ ชาติจะดับได้เพราะดับภพ ภพจะดับได้เพราะดับอุปทาน อุปทานจะดับได้เพราะดับตัณหา ตัณหาจะดับได้เพราะดับเวทนา เวทนาจะดับได้เพราะดับผัสสะ ผัสสะจะดับได้เพราะดับอายตนะ อายตนะจะดับได้เพราะดับนามรูปนามรูปจะดับไปได้เพราะดับวิญญาณ วิญญาณจะดับไปได้เพราะดับสังขาร สังขารจะดับไปได้เพราะดับอวิชชา เมื่อท่านทั้งหลาย ได้ใคร่ครวญองค์ธรรมนี้เข้าใจแล้วกายพลังของท่าน ละเอียดขึ้นตามลำดับเมื่อรูปนามท่านบางลงความทุกข์ของท่านจะเบาบางลงและมันเป็นดังนี้เทอญ ท่านทั้งหลาย ที่มีรายชื่ออยู่ณบริเวณนี้ ได้โปรดพิจารณา สิ่งที่ข้าพเจ้า จะบรรยายดังต่อไปนี้การที่ทุกข์เกิดขึ้น เพราะอาศัยปัจจัยเนื่องกันมาเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารจึงมี เพราะสังขารเป็นปัจจัยวิญญาณจึงมี เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยนามรูปจึงมีเพราะนามรูปเป็นปัจจัยสลายตนะจึงมี เพราะสลายตนะเป็นปัจจัยผัสสะจึงมี เพราะผัสสะเป็นปัจจัย เวทนาจึงมี เพราะเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาจึงมีเพราะตัณหาเป็นปัจจัยอุปทานจึงมี เพราะอุปทานเป็นปัจจัยภพจึงมีเพราะภพเป็นปัจจัยชาติจึงมี เพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะจึงมี ความเกิดขึ้นแห่งกองสังขารทั้งปวงนี้จึงมี และความทุกข์จะดับไปได้ เพราะดับชาติ ชาติจะดับได้เพราะดับภพ ภพจะดับได้เพราะดับอุปทาน อุปทานจะดับได้เพราะดับตัณหา ตัณหาจะดับได้เพราะดับเวทนา เวทนาจะดับได้เพราะดับผัสสะ ผัสสะจะดับได้เพราะดับอายตนะ อายตนะจะดับได้เพราะดับนามรูปนามรูปจะดับไปได้เพราะดับวิญญาณ วิญญาณจะดับไปได้เพราะดับสังขาร สังขารจะดับไปได้เพราะดับอวิชชา เมื่อท่านทั้งหลาย ได้ใคร่ครวญองค์ธรรมนี้เข้าใจแล้วกายพลังของท่าน ละเอียดขึ้นตามลำดับเมื่อรูปนามท่านบางลงความทุกข์ของท่านจะเบาบางลงและมันเป็นดังนี้เทอญ ท่านทั้งหลาย ที่มีรายชื่ออยู่ณบริเวณนี้ ได้โปรดพิจารณา สิ่งที่ข้าพเจ้า จะบรรยายดังต่อไปนี้การที่ทุกข์เกิดขึ้น เพราะอาศัยปัจจัยเนื่องกันมาเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารจึงมี เพราะสังขารเป็นปัจจัยวิญญาณจึงมี เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยนามรูปจึงมีเพราะนามรูปเป็นปัจจัยสลายตนะจึงมี เพราะสลายตนะเป็นปัจจัยผัสสะจึงมี เพราะผัสสะเป็นปัจจัย เวทนาจึงมี เพราะเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาจึงมีเพราะตัณหาเป็นปัจจัยอุปทานจึงมี เพราะอุปทานเป็นปัจจัยภพจึงมีเพราะภพเป็นปัจจัยชาติจึงมี เพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะจึงมี ความเกิดขึ้นแห่งกองสังขารทั้งปวงนี้จึงมี และความทุกข์จะดับไปได้ เพราะดับชาติ ชาติจะดับได้เพราะดับภพ ภพจะดับได้เพราะดับอุปทาน อุปทานจะดับได้เพราะดับตัณหา ตัณหาจะดับได้เพราะดับเวทนา เวทนาจะดับได้เพราะดับผัสสะ ผัสสะจะดับได้เพราะดับอายตนะ อายตนะจะดับได้เพราะดับนามรูปนามรูปจะดับไปได้เพราะดับวิญญาณ วิญญาณจะดับไปได้เพราะดับสังขาร สังขารจะดับไปได้เพราะดับอวิชชา เมื่อท่านทั้งหลาย ได้ใคร่ครวญองค์ธรรมนี้เข้าใจแล้วกายพลังของท่าน ละเอียดขึ้นตามลำดับเมื่อรูปนามท่านบางลงความทุกข์ของท่านจะเบาบางลงและมันเป็นดังนี้เทอญ ท่านทั้งหลาย ที่มีรายชื่ออยู่ณบริเวณนี้ ได้โปรดพิจารณา สิ่งที่ข้าพเจ้า จะบรรยายดังต่อไปนี้การที่ทุกข์เกิดขึ้น เพราะอาศัยปัจจัยเนื่องกันมาเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารจึงมี เพราะสังขารเป็นปัจจัยวิญญาณจึงมี เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยนามรูปจึงมีเพราะนามรูปเป็นปัจจัยสลายตนะจึงมี เพราะสลายตนะเป็นปัจจัยผัสสะจึงมี เพราะผัสสะเป็นปัจจัย เวทนาจึงมี เพราะเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาจึงมีเพราะตัณหาเป็นปัจจัยอุปทานจึงมี เพราะอุปทานเป็นปัจจัยภพจึงมีเพราะภพเป็นปัจจัยชาติจึงมี เพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะจึงมี ความเกิดขึ้นแห่งกองสังขารทั้งปวงนี้จึงมี และความทุกข์จะดับไปได้ เพราะดับชาติ ชาติจะดับได้เพราะดับภพ ภพจะดับได้เพราะดับอุปทาน อุปทานจะดับได้เพราะดับตัณหา ตัณหาจะดับได้เพราะดับเวทนา เวทนาจะดับได้เพราะดับผัสสะ ผัสสะจะดับได้เพราะดับอายตนะ อายตนะจะดับได้เพราะดับนามรูป นามรูปจะดับไปได้เพราะดับวิญญาณ วิญญาณจะดับไปได้เพราะดับสังขาร สังขารจะดับไปได้เพราะดับอวิชชา เมื่อท่านทั้งหลาย ได้ใคร่ครวญองค์ธรรมนี้เข้าใจแล้วกายพลังของท่าน ละเอียดขึ้นตามลำดับเมื่อรูปนามท่านบางลงความทุกข์ของท่านจะเบาบางลงและมันเป็นดังนี้เทอญ ท่านทั้งหลาย ที่มีรายชื่ออยู่ณบริเวณนี้ ได้โปรดพิจารณา สิ่งที่ข้าพเจ้า จะบรรยายดังต่อไปนี้ การที่ทุกข์เกิดขึ้น เพราะอาศัยปัจจัยเนื่องกันมาเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารจึงมี เพราะสังขารเป็นปัจจัยวิญญาณจึงมี เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยนามรูปจึงมีเพราะนามรูปเป็นปัจจัยสลายตนะจึงมี เพราะสลายตนะเป็นปัจจัยผัสสะจึงมี เพราะผัสสะเป็นปัจจัย เวทนาจึงมี เพราะเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาจึงมีเพราะตัณหาเป็นปัจจัยอุปทานจึงมี เพราะอุปทานเป็นปัจจัยภพจึงมีเพราะภพเป็นปัจจัยชาติจึงมี เพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะจึงมี ความเกิดขึ้นแห่งกองสังขารทั้งปวงนี้จึงมี และความทุกข์จะดับไปได้ เพราะดับชาติ ชาติจะดับได้เพราะดับภพ ภพจะดับได้เพราะดับอุปทาน อุปทานจะดับได้เพราะดับตัณหา ตัณหาจะดับได้เพราะดับเวทนา เวทนาจะดับได้เพราะดับผัสสะ ผัสสะจะดับได้เพราะดับอายตนะ อายตนะจะดับได้เพราะดับนามรูป นามรูปจะดับไปได้เพราะดับวิญญาณ วิญญาณจะดับไปได้เพราะดับสังขาร สังขารจะดับไปได้เพราะดับอวิชชา เมื่อท่านทั้งหลาย ได้ใคร่ครวญองค์ธรรมนี้เข้าใจแล้วกายพลังของท่าน ละเอียดขึ้นตามลำดับเมื่อรูปนามท่านบางลงความทุกข์ของท่านจะเบาบางลงและมันเป็นดังนี้เทอญ ท่านทั้งหลาย ที่มีรายชื่ออยู่ณบริเวณนี้ ได้โปรดพิจารณา สิ่งที่ข้าพเจ้า จะบรรยายดังต่อไปนี้การที่ทุกข์เกิดขึ้น เพราะอาศัยปัจจัยเนื่องกันมาเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารจึงมี เพราะสังขารเป็นปัจจัยวิญญาณจึงมี เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยนามรูปจึงมีเพราะนามรูปเป็นปัจจัยสลายตนะจึงมี เพราะสลายตนะเป็นปัจจัยผัสสะจึงมี เพราะผัสสะเป็นปัจจัย เวทนาจึงมี เพราะเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาจึงมีเพราะตัณหาเป็นปัจจัยอุปทานจึงมี เพราะอุปทานเป็นปัจจัยภพจึงมีเพราะภพเป็นปัจจัยชาติจึงมี เพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะจึงมี ความเกิดขึ้นแห่งกองสังขารทั้งปวงนี้จึงมี และความทุกข์จะดับไปได้ เพราะดับชาติ ชาติจะดับได้เพราะดับภพ ภพจะดับได้เพราะดับอุปทาน อุปทานจะดับได้เพราะดับตัณหา ตัณหาจะดับได้เพราะดับเวทนา เวทนาจะดับได้เพราะดับผัสสะ ผัสสะจะดับได้เพราะดับอายตนะ อายตนะจะดับได้เพราะดับนามรูปนามรูปจะดับไปได้เพราะดับวิญญาณ วิญญาณจะดับไปได้เพราะดับสังขาร สังขารจะดับไปได้เพราะดับอวิชชา เมื่อท่านทั้งหลาย ได้ใคร่ครวญองค์ธรรมนี้เข้าใจแล้วกายพลังของท่าน ละเอียดขึ้นตามลำดับเมื่อรูปนามท่านบางลงความทุกข์ของท่านจะเบาบางลงและมันเป็นดังนี้เทอญ ท่านทั้งหลาย ที่มีรายชื่ออยู่ณบริเวณนี้ ได้โปรดพิจารณา สิ่งที่ข้าพเจ้า จะบรรยายดังต่อไปนี้การที่ทุกข์เกิดขึ้น เพราะอาศัยปัจจัยเนื่องกันมาเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารจึงมี เพราะสังขารเป็นปัจจัยวิญญาณจึงมี เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยนามรูปจึงมีเพราะนามรูปเป็นปัจจัยสลายตนะจึงมี เพราะสลายตนะเป็นปัจจัยผัสสะจึงมี เพราะผัสสะเป็นปัจจัย เวทนาจึงมี เพราะเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาจึงมีเพราะตัณหาเป็นปัจจัยอุปทานจึงมี เพราะอุปทานเป็นปัจจัยภพจึงมีเพราะภพเป็นปัจจัยชาติจึงมี เพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะจึงมี ความเกิดขึ้นแห่งกองสังขารทั้งปวงนี้จึงมี และความทุกข์จะดับไปได้ เพราะดับชาติ ชาติจะดับได้เพราะดับภพ ภพจะดับได้เพราะดับอุปทาน อุปทานจะดับได้เพราะดับตัณหา ตัณหาจะดับได้เพราะดับเวทนา เวทนาจะดับได้เพราะดับผัสสะ ผัสสะจะดับได้เพราะดับอายตนะ อายตนะจะดับได้เพราะดับนามรูปนามรูปจะดับไปได้เพราะดับวิญญาณ วิญญาณจะดับไปได้เพราะดับสังขาร สังขารจะดับไปได้เพราะดับอวิชชา เมื่อท่านทั้งหลาย ได้ใคร่ครวญองค์ธรรมนี้เข้าใจแล้วกายพลังของท่าน ละเอียดขึ้นตามลำดับเมื่อรูปนามท่านบางลงความทุกข์ของท่านจะเบาบางลงและมันเป็นดังนี้เทอญ ท่านทั้งหลาย ที่มีรายชื่ออยู่ณบริเวณนี้ ได้โปรดพิจารณา สิ่งที่ข้าพเจ้า จะบรรยายดังต่อไปนี้การที่ทุกข์เกิดขึ้น เพราะอาศัยปัจจัยเนื่องกันมาเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารจึงมี เพราะสังขารเป็นปัจจัยวิญญาณจึงมี เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยนามรูปจึงมีเพราะนามรูปเป็นปัจจัยสลายตนะจึงมี เพราะสลายตนะเป็นปัจจัยผัสสะจึงมี เพราะผัสสะเป็นปัจจัย เวทนาจึงมี เพราะเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาจึงมีเพราะตัณหาเป็นปัจจัยอุปทานจึงมี เพราะอุปทานเป็นปัจจัยภพจึงมีเพราะภพเป็นปัจจัยชาติจึงมี เพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะจึงมี ความเกิดขึ้นแห่งกองสังขารทั้งปวงนี้จึงมี และความทุกข์จะดับไปได้ เพราะดับชาติ ชาติจะดับได้เพราะดับภพ ภพจะดับได้เพราะดับอุปทาน อุปทานจะดับได้เพราะดับตัณหา ตัณหาจะดับได้เพราะดับเวทนา เวทนาจะดับได้เพราะดับผัสสะ ผัสสะจะดับได้เพราะดับอายตนะ อายตนะจะดับได้เพราะดับนามรูปนามรูปจะดับไปได้เพราะดับวิญญาณ วิญญาณจะดับไปได้เพราะดับสังขาร สังขารจะดับไปได้เพราะดับอวิชชา เมื่อท่านทั้งหลาย ได้ใคร่ครวญองค์ธรรมนี้เข้าใจแล้วกายพลังของท่าน ละเอียดขึ้นตามลำดับเมื่อรูปนามท่านบางลงความทุกข์ของท่านจะเบาบางลงและมันเป็นดังนี้เทอญ